โอ้คนโตทุกคนอ๋อเป็นถนนอาเซียนที่สองเกี่ยวข้ยงคับการกระทุ้ง,ง,ง,างมาพาทุกคนลเล่าบนไปไปไปน่าจะโอเคอยู่โอ้ฟ้าลมนะว่ะอ,อ๋อใสอยู่บ่โอ้แถวนี้ยังธรทำพัฒนาทุกคนยังไหลอยู่เพราะว่ามันบ่ได้ไหลอันลงห้องน้ำได้มันไหลอย,อยู่เพิงเพิงหมดทุกคนนี้ครับที่พ่อ โทษน้ำมันน่าจะน้อยขึ้นไปเพรเป็นไรอ่เลยเดี๋ยวเอาไว้เบื้งตี้มันคิดที่มันท่วมเนาะเด็กๆเจ้ามากเอาลงเหตบลงคิดสอบเสียหลายเลยโอ้เสร็จโอ้คนนี้ทางหน้า ee, มันร่วมแล้วคิดทางหน้ามันร่วมเห็นหมดเลย โอค้คนโอ,เโอ,เโอเ้โอเตียงนาเกลี่เตียงโอ้ยรถมาก็รโรถต่ำนี่ท่วมเลย i um. ไปให้ทุกคนได้อครับของระบายนะ้ำนี้อยู่เต่ว่มันไหลเละนะียด์าะลาไหลน,น้อยเนาะไหลบาเนี่ยรถน้ำอนเนลยากาศอยู่ที่เวียงแจ้งในเนือฝนตกเนาะ เขียดนี้ก็เดินยังบุ้งรมเนาะตรงนี้จะเป็นซีเงียกไฟแดงอันน่ะตัวส้นโซ่น้ำกัไหลมาประมาณนี้แหละอันนี้จะเป็นถนนนะนั่เบื้องรถมาจะมาแต่โอ้โหปลาเรือมาแต่ที่รถไฟเนี่ยนะเปิ้ถโลดดงละทองเปิ้ลโลดดสีทองโอ้ปลาทองบรรยากาศการสัญจรประมาณนี้ทุกคนจุดเบื้องที่เอามาบนน้ำสารนั้นโอ้โหปลาเรือ เพิ่มมาทางนั้นคุณท่วมาเบื้อ,อยงยาวย่างมาเบื้องรถมามประมาณนี้โอ้ปลาเรือมันม,มากเลยโอ,อไฟดับเลยทุกคนตอนนี้โอ้นั่งกลับถึงแล้วทุกคนเทางวัดจีไปถ่ายทางนั้นอีครับโอ้ปลาเรือมันม,มากเลย ไฟดับตอนนี้เออรุดจิกเลยโอ้โหโอ้ออฟ้าเรื่องเจ็ดทางหน้านี่ยโอ้ฟ้าเรื่อง ใบเหลืออะไรกนีลยเดยดดีแย่ใบแดงปากมาสักไมรกี่้อขด็ดตั้งเชียงไก้ตั้งเชียงถูดไปมือไหลนำโอ้ไหลข่าเนงเ่าค้างก่อดิลุยน้ำเราไปทำอะไร ปลาคลองเลื่อมแรงพุ่นปลารถต่ำกูกล้าผ่านเลยจุดนี้นี่เขาเลี้ยวกลับอยู่โอ้โหพลาเรือโอ้เจ็ดนี่ทวนไหลทุกคนอ้เป็นบังเลยโอ้โหปลาเรือมาแน่ ตอนในมือฝนตกทุกคนมาถ่ายทุกคนได้เบิ่งเนาะรถจักรไม่ไปผู้เห็นเลยผู้เห็นมาเลยเพราะว่าหฝนเียนจะตายเมื่อไงแบนี้ได้บ้างเพื่อนมันน้ำเลอะไหล่เลยยังไหลขึ้นเรื่อยๆเนาะเพราะฝนยังตกยืนตอนนี้ว้ารถเก่งกันได้มาต้นต้นต้นไว

ทราบไม่ผิดละ้าเปิดโทรศัพท์นั้นอันตรายเลยยานเนาะประโนปบนาเขาเ็เดียวด้านโอ้รถจกักรโอ้จอดจือดเจอดโอ้ไปมาแล้วอ่าเลือกบริบเลืกเนาะ ออกกล้กังกระโ่อมยืนถ่ายให้ทุกท่านไปเพิ่งรถจักรนี่นุยมาแล้วไปไปไปสู้สู้โอ้โหล,ล,ล,ล้มล้มล้มเพรเป็นเตาที่รถไป้างเนาะมันน้ำเชื่อแล้วให้รถเชื่อปีนมันเ,นเบาเลย เป็นถนนอาเซียนโอ้เถนนนี้ก็ไหลคนเดี๋ยวแต่บุญร่วมอันนี้ไปได้ยุงนี่จะเค้มทางนี่ไหลห่างทวนเกษตรน้ำ มตนเปิดปกตินะฝนก็ปต้องได้เปิดอ๋อขาหย,ย่างอยู่ฝนน้ำเลยขาย่างนี่ <c oughs> ายย่างก็เป็น้เปิดกิเนื้หาคือเก่าอย่างอ๋อเ เรียงจันโอ้ประมาณนี้ทุกคนฝนตกแหงขนาดทุกคนอยู่ในครหลวงอุจจันทร์วะนี่อ่าจุดน,นั้นมันท่วมหลายนะเก็บเงินนโอเคไปได้มิเต็กเก็นั้นแหละมันท่วมบนได้ต่ำๆมันไหลบบท,บททั้งเป็นท่วมนวโโดนำ้ำเนาะประมาณนี้เลยทุกคนท้อไทยท้ทยททยทอในฝืนเจริเงินกดติดตามปุม่ม X เดี๋ยวกดข้ามโฆษณาเนานะดูโฆษณาให้เราเลยทุกคนเพื่อเป็กนกำลังใจในการสร้างคลิปเนาะ รายได้จากการบิการโฆษณาของท่านจะเป็นค่าเดินทางคือเขาไปถ่ายเมื่อกี้เลยด้วยฝุ่นไปปพาปลาหองปลาเรืออีกประจวบไทยขนาดเราทุกคนเนาะประจวบไทยเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้ดูอ่าแต่มันกระเซียนเลยคนเฮาย่างไปแบบนี้ยานเสาฟื้นใส่ไทยมันบดมันอ่ามันหงวมันหย่างเฮาย่างไปยานสดมันหย่างมาบุกบอดไทยถ้าฝนตกแบบนี้ ให้ทุกท่านอยู่ยาวอยู่เงือนที่กลอวมต้องออกไปเนาะถ้าฝนเงื่อนแล้วจึงออกไปทุกคนไฟแบบนี้มันกระเนไทเกินไปเนาะคือบ่อนไฟหัวบ่กไฟอย่างมันลงมาตามดินตามอย่างเขาไปยาี่ไปใกล้ๆมันก็ดูดตัได้ไฟฟ้า,นา,าเนะกระแสไฟงไปไปไๆๆเงาเราเห็นเลยเอ,า,อาประมาณนี้ทุกคนขอบใจที่ตามมาชมจะพบกันใหม่สบายดี